พลังแห่งคำขอบคุณ คำขอบคุณง่ายๆสามารถเปลี่ยนชีวิต ค้นพบพลังแห่งความสำนึกรู้คุณ แห่งความกตัญญู และด้วยการฟังคลิปนี้ต่อเนื่อง 21 วัน แล้วคำขอบคุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณ เมื่อคุณกล่าวคำขอบคุณจักรวาล ด้วยความรู้สึกในคำอธิษฐานนี้ พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันรักทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้ ฉันมีเมตตาและให้อภัยทุกคน ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวก ขอบคุณตัวเองที่ฉันรักการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนเข้มแข็งและอดทน ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่ส่งมอบความรัก มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเป็นนักปราชญ์ฉลาดทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดหัวใจ ฉันมีความสุขในทุกด้าน ฉันมีความสุขในทุกวัน ฉันเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ดีขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันมีพรสวรรค์ รักคุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ความปรารถนาเป็นจริง และสร้างความสุขให้ตัวเองได้ทุกๆวัน ฉันสร้างคุณค่าให้แก่ตัวเองและผู้อื่น จิตใต้สำนึกของฉัน ค้นหาศักยภาพเพื่อการพัฒนาตัวเอง แล้วฉันก็รักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ให้อภัยตัวฉันเองเสมอ ฉันขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่มอบความรัก มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ขอบคุณชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิต ฉันตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่า ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณอากาศ ที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณดวงตา ที่ช่วยให้ฉันได้มองเห็นอย่างกระจ่างชัด ขอบคุณขาสองข้าง ที่ช่วยฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างดีที่สุด ขอบคุณหัวใจ ที่เติมเต็มความรัก ความอบอุ่น ขอบคุณความคิด ที่เติมเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ของฉัน ขอบคุณเสียงของฉัน ที่ช่วยแสดงออกถึงพลังแห่งความสร้างสรรค์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกายฉัน ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณทุกเช้าวันใหม่ ที่ฉันได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ขอบคุณความรู้สึก ที่เติมเต็มจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตฉัน ขอบคุณบ้านสำหรับการปกป้องชีวิตฉัน ขอบคุณงานของฉัน ที่เติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความฝันในชีวิต ทำให้ฉันสมปรารถนา ขอบคุณการทำงานที่นำไปสู่ความฝัน ขอบคุณสำหรับชีวิตในฝันของฉัน ขอบคุณพลังความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกคน ที่ฉันร่วมงานด้วย ขอบคุณทุกคน ที่ฉันรัก ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคน ที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตฉัน ขอบคุณสำหรับจิตสำนึก ที่สูงขึ้นของฉัน ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้ ขอบคุณชีวิต ที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน ขอบคุณทุกสิ่ง ที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลา ที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณความแข็งแกร่งของฉัน ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความล้มเหลวที่ช่วยสอนฉัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้และเติบโต ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณการสร้างโชคชะตาของฉัน ขอบคุณการค้นพบพลังศักยภาพในตัวฉัน ขอบคุณตัวตนที่ฉันกำลังกลายเป็น ขอบคุณสำหรับพรที่มอบให้ฉันทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความคิดของฉัน ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึก ที่เติมเต็มจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณงานของฉันที่ช่วยเติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความฝัน ในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณการทำงานที่นำไปสู่ความฝัน ขอบคุณสำหรับชีวิตในฝันของฉัน ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเอง ที่เติบโตทุกวัน ขอบคุณพลังความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนฉัน ทุกคนช่วยให้ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่ง ในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณ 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 ฉันรักตัวเอง ฉัน รักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันรักทุกคน ที่อยู่ในโลกใบนี้ ฉันมีเมตตาและให้อภัยทุกคน ขอบคุณตัวเอง ที่เป็นคนคิดบวก ขอบคุณตัวเอง ที่ฉันรักการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ขอบคุณตัวเอง ที่เป็นคนเข้มแข็งและอดทน ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่ส่งมอบความรัก มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเป็นนักปราชญ์ฉลาดทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดหัวใจ ฉันมีความสุขในทุกด้าน ฉันมีความสุขในทุกวัน ฉันเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ดีขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันมีพรสวรรค์ รักคุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ความปรารถนาเป็นจริง และสร้างความสุขให้ตัวเองได้ทุกๆวัน ฉันสร้างคุณค่าให้แก่ตัวเองและผู้อื่น จิตใต้สำนึกของฉัน ค้นหาศักยภาพเพื่อการพัฒนาตัวเอง แล้วฉันก็รักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ให้อภัยตัวฉันเองเสมอ ฉันขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่มอบความรัก มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ขอบคุณชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิต ฉันตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่า ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณอากาศที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณดวงตาที่ช่วยให้ฉันได้มองเห็นอย่างกระจ่างชัด ขอบคุณขาสองข้างที่ช่วยฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างดีที่สุด ขอบคุณหัวใจที่เติมเต็มความรัก ความอบอุ่น ขอบคุณความคิดที่เติมเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ของฉัน ขอบคุณเสียงของฉันที่ช่วยแสดงออกถึงพลังแห่งความสร้างสรรค์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกายฉัน ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณทุกเช้าวันใหม่ที่ฉันได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ขอบคุณความรู้สึกที่เติมเต็มจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตฉัน ขอบคุณบ้านสำหรับการปกป้องชีวิตฉัน ขอบคุณงานของฉันที่เติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความฝันในชีวิตทำให้ฉันสมปรารถนา ขอบคุณการทำงานที่นำไปสู่ความฝัน ขอบคุณสำหรับชีวิตในฝันของฉัน ขอบคุณพลังความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ฉันร่วมงานด้วย ขอบคุณทุกคนที่ฉันรัก ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตฉัน ขอบคุณสำหรับจิตสำนึกที่สูงขึ้นของฉัน ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้ ขอบคุณชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณความแข็งแกร่งของฉัน ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความล้มเหลวที่ช่วยสอนฉัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้และเติบโต ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณการสร้างโชคชะตาของฉัน ขอบคุณการค้นพบพลังศักยภาพในตัวฉัน ขอบคุณตัวตนที่ฉันกำลังกลายเป็น ขอบคุณสำหรับพรที่มอบให้ฉันทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความคิดของฉันที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึกที่เติมเต็มจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณงานของฉันที่ช่วยเติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณการทำงานที่นำไปสู่ความฝัน ขอบคุณสำหรับชีวิตในฝันของฉัน ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตทุกวัน ขอบคุณพลังความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนฉัน ทุกคนช่วยให้ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณ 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 ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันรักทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้ ฉันมีเมตตาและให้อภัยทุกคน ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวก ขอบคุณตัวเองที่ฉันรักการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนเข้มแข็งและอดทน ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉันที่ส่งมอบความรัก มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเป็นนักปราชญ์ฉลาดทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดหัวใจ ฉันมีความสุขในทุกด้าน ฉันมีความสุขในทุกวัน ฉันเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ดีขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันมีพรสวรรค์ รักคุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ความปรารถนาเป็นจริง และสร้างความสุขให้ตัวเองได้ทุกๆวัน ฉันสร้างคุณค่าให้แก่ตัวเองและผู้อื่น จิตใต้สำนึกของฉัน ค้นหาศักยภาพเพื่อการพัฒนาตัวเอง แล้วฉันก็รักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ให้อภัยตัวฉันเองเสมอ ฉันขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่มอบความรัก มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ขอบคุณชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิต ฉันตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่า ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณอากาศที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณดวงตาที่ช่วยให้ฉันได้มองเห็นอย่างกระจ่างชัด ขอบคุณขาสองข้างที่ช่วยฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างดีที่สุด ขอบคุณหัวใจที่เติมเต็มความรัก ความอบอุ่น ขอบคุณความคิดที่เติมเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ของฉัน ขอบคุณเสียงของฉันที่ช่วยแสดงออกถึงพลังแห่งความสร้างสรรค์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกายฉัน ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณทุกเช้าวันใหม่ที่ฉันได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ขอบคุณความรู้สึกที่เติมเต็มจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตฉัน ขอบคุณบ้านสำหรับการปกป้องชีวิตฉัน ขอบคุณงานของฉันที่เติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความฝันในชีวิตทำให้ฉันสมปรารถนา ขอบคุณการทำงานที่นำไปสู่ความฝัน ขอบคุณสำหรับชีวิตในฝันของฉัน ขอบคุณพลังความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ฉันร่วมงานด้วย ขอบคุณทุกคนที่ฉันรัก ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคน ที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตฉัน ขอบคุณสำหรับจิตสำนึก ที่สูงขึ้นของฉัน ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้ ขอบคุณชีวิต ที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน ขอบคุณทุกสิ่ง ที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลา ที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณความแข็งแกร่งของฉัน ขอบคุณความสำเร็จ ของฉัน ขอบคุณความล้มเหลวที่ช่วยสอนฉัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้และเติบโต ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณการสร้างโชคชะตาของฉัน ขอบคุณการค้นพบพลังศักยภาพในตัวฉัน ขอบคุณตัวตนที่ฉันกำลังกลายเป็น ขอบคุณสำหรับพรที่มอบให้ฉันทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความคิดของฉัน ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึก ที่เติมเต็มจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณงานของฉันที่ช่วยเติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความฝัน ในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณการทำงานที่นำไปสู่ความฝัน ขอบคุณสำหรับชีวิตในฝันของฉัน ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเอง ที่เติบโตทุกวัน ขอบคุณพลังความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนฉัน ทุกคนช่วยให้ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่ง ในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณ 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 ฉันรักตัวเอง